ครับวันนี้ก็เชิญชวนทุกท่านนะฮะมาเยี่ยมชมนะฮะ คลอกสุนัข <laughs> คลอกสุนัขแบบ
รอบไม่มีครัว
นะครอบไม่มีครัวนะครับตัวนี้ เป็นพันธุ์อะไรนะสุนัขพันธุ์อะไรเนี่ย มีพันธุ์อะไรบ้างนะ
ปูปอม
มูตรอมนะฮะ จำหน่ายในราคาเท่าไหร่ครับ
ปอมกับ
ไม่จำหน่ายนะไม่จำหน่ายเอา <laughs> ไม่จำหน่ายนะ
ปอมกับแจ็ครัสเซล
เอาไม่จำหน่ายนะครับเอาไว้ชมสวยๆนะครับตัวนี้พันธุ์อะไรนะพุดด้อม โอ้โหนี่ตัวอะไรเนี่ย ฮัลโหลชื่ออะไรจ๊ะ
แจ็ครัสเซลหนูชื่อแจ็ครัสเซลค่ะ
ฮัลโหลชื่ออะไรจ๊ะ
แจ็ครัสเซล
แจ็ครัสเซลค่ะ
โอ้
น้องแจ็ครัสเซล
ชื่ออะไรจ๊ะโอ้ถ้าพูดได้พูดแล้วเนี่ยอ้าว ฮัลโหล
เอามา
ตัวนี้ชื่ออะไร ฮัลโหล อ้าวถ้าพูดได้พูดแล้วเนี่ย โอ้
ผมชื่อลักกี้ครับ
อันนี้
ผมชื่อแจ็คกี้ครับ
ตัวเท่าไหร่ครับเท่าไหร่แจ็คกี้พุดด็อก
ตอนนี้แจ็คกี้ครับ
โอ้โห
นี่แจ็คกี้ อันนี้น้องยักษ์
แจ็คเก้เจ้
น้องยักษ์ nickname น้องยักษ์
ยักษ์
น้องยักษ์น้องยักษ์
น้องยักษ์ชื่อลักกี้
นั่น
โอ้
หนูชื่อเอพิวค่ะ
โอเค
ตัวเมีย
เอวิล